เลอะกันสักนิดนึงนะฮะแต่ว่าได้บุญไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวไปซักเอาเนาะแม่เนาะ <laughs> นี่เด็กเล็กเด็กน้อยนะฮะใส่หน้ากากอนามัยโอ้ยเป็นแบบอย่างที่ดีจริงๆมา โอ้นี่ฮะเป็นชุดสังฆทานโอ้มาถวายเอาอนุโมทนาด้วยนี่เดี๋ยวไปแคปหน้าจอจากทั่วไทยนิวเลยแล้วพนมมืออนุโมทนาเลย นั่นแหละสองมือสาธุเลยฮะ โอ้โหลื่นน่าดู แม่เดินไม่ดีนี่บอกได้เลยว่าสไลเดอร์แน่นอนนะฮะ มานี่คือภาพบรรยากาศนะฮะ นั่งกันนี่สุดลูกหูลูกตาเลย นี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะผ่านทาง Facebook เพจทั่วไทยนิวนะฮะท่านผู้ชมฮะ เรายังคง Facebook ไลฟ์นะครับผ้าเก็บเลยครับไม่เหยียบนะครับไม่เหยียบท่านไม่เหยียบ เดินหน้ามานิดนึงก็ได้ครับตรงเสือเดินหน้ามาหน่อยท่านเดี๋ยวท่านเหยียบเสือเดี๋ยวท่านโดนท่านไม่เหยียบ นะครับ